มันจะเป็นล็อกของมันนะครับ ดูดีๆนะครับ ถอดออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะถอด power กันนะครับ เริ่มจากน็อตตัวด้านข้างนะครับ แล้วที่สำคัญเปิดตัวนี้นะนี่ปิดล็อก นี่ปิดล็อกเป็นอย่างนี้ เขี่ยนิดนึงนะ เขี่ยแรงเดี๋ยวหักนะ เบานะครับ ขยับออกมาปึ๊บ โอเค เราจะถอดหน้าได้แล้ว เดี๋ยวเวลาใส่ก็ดูเอานะครับ มันจะมีวิธีไม่ยาก ไม่ยากครับตัวนี้ ถอด power ก็จะหลายจุดนิดนึง ถอดน็อตนะครับ สองจุดนะครับ ตรงนี้ เพื่อยก ซี ดี ROM ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ
สายก่อน
นะครับ อันนี้ถอดฮาร์ดดิสก์ถอดแรมนะครับ อันนี้เราจะถอด power
ใช่ครับต้องเอานี้ออกเลยดึงไม่ออก
ต้องเอาฮาร์ดดิสก์ออกนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ย มันจะต้องล็อกมันก็คือการบีบเข้าแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ บีบเข้าแล้วก็ดึงขึ้นนะครับนี่นะฮะ เห็นว่ามันอยู่แล้ว บีบเข้าแล้วก็ดึงขึ้นนะครับปื๊ดสองมือก็ได้ครับ มันจะง่ายหน่อย ถอดฮาร์ดดิสก์ออกก่อนครับ แล้วก็ยกชุด ROM ออกมา ไม่ต้องถอดสายก็ได้จริงๆแล้วอะหรือจะถอดก็ได้แล้วแต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าถอดก็จะสะดวกหน่อยในการทำงานนะครับ อันนี้แล้วก็นี้แล้วก็ถอด power ละ นี่น็อตมันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนี่ที่สำคัญนี่ที่มันจะออกไม่ออกนี่นี่คุณต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับหนึ่งตัวนะครับ ปลั๊กปลั๊กไฟนี่นะครับ ถอดปลั๊กไฟอย่าลืมนะครับ ปลั๊กไฟ power ต้องบีบแล้วก็ดึงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันจะบีบแล้วดึงยังไงนี่ครับ มันบีบแล้วก็ดึงออกมา อันนี้มันแยกออกมาไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเจอของจริงแล้วคุณจะเห็นเอง อันนี้ต้องบีบแล้วดึง บีบแล้วก็ดึงออกมา โอเค ตัวต่อไป บีบแล้วดึงเหมือนกันนะครับ ลักษณะนี้นะ เอาออกมาแค่สองเส้นนี่ครับ มันจะออกเป็นชุดเลยอย่างนี้ เสร็จแล้วมาถอดน็อตด้านหลังนะครับ ค่อยๆขยับออก คราวนี้ออกแล้วครับ ทุกครั้งที่รื้อเครื่องอย่าลืมนะครับ พยายาม ตัวนี้ต้องเข้าไปขยับเดี๋ยวเปิดไม่ติด ไม่ยากนะแค่นี้เอง เวลาใส่ก็ประกอบกับจุดเดิมนะครับ น็อตสองตัวหลัง น็อตสองตัวหน้า แล้วก็ค่อยไล่ประกอบทีละชิ้น ประกอบกลับเลยครับ วาง power ลงไป ประกอบครับ นะครับ ใส่น็อตตัวนี้นะ อย่าลืมนะ ตัวนี้ครับ แล้วก็ด้านท้ายครับ สองตัวครับ จริงๆแล้วมีสองหรือสามสองใช่ไหม สองตัวนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นน็อตฝา
จะเป็นน็อตฝา
น็อตฝาหลังไม่เกี่ยว ใส่แค่สองตัวนี้ น็อตฝาหลังเดี๋ยวเราใส่หลัง ใส่ปลั๊กครับ ก็ถอดออกมาไงก็ใส่ทรงนั้นอ่ะไม่ยาก มันจะมีล็อกของมัน ถ้าใส่ผิดล็อกมันกดไม่เข้า พวกนี้ ประกอบครับ จัดเรียงสายครับ เดี๋ยวเราจะวางของละ วางลงไปครับ มากันที่ นะฮะ ดูนะครับ
มีรู
มันมีรูอยู่ นี่เห็นไหม ตรงเนี้ยมันมีรูอยู่ เราต้องวางให้ตรงรูมันถึงจะตรง ปุ๊บ มันก็จะลง อ่า จะใส่สายก่อนหรือจะใส่สายที่หลังก็ได้ไม่เป็นไรครับ ก็แล้วแต่สะดวก ใส่หน้าครับ ใส่หน้าครับ น็อตอยู่ด้านล่างครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาใส่ที่ตัว ปลั๊กไฟนะครับ กับ สาย ซาต้า นะครับ ถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ ทุกอย่างมันจะมีล็อกข้อสาย ซาต้า ก็จะมีแต่ถ้าดูดีๆนะครับ โอเค มันจะมี จะมีล็อกนี่ฮะ โฟกัสแล้วนะนี่ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ ดูทรงการวางนะครับ คุณต้องจับสายไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หย่อนลงมา มันจะดังแก๊ก โอเค แก๊กนี่โอเคแล้ว คราวนี้ก็ใส่ จริงๆแล้วอ่ะ เราเสียบลักษณะนี้ แล้วก็เราเปิด test ก่อนก็ได้ เรายังไม่ต้องจ่ายไฟเข้าฮาร์ดดิสก์เผื่อว่ามันไม่ติดติดหรือไม่ติดเนี้ย เนี่ยเสียบปลั๊กแล้วก็ test ก่อนได้เลยนะครับ ถ้าไม่ติดก็ดูที่เรื่องแรมบางทีเราร้อนถอดเนี่ยแรมมันจะขยับ เราก็มือกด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 ให้แน่นก่อน พอมันติดขึ้นหน้าโลโก้เสร็จปุ๊บเราก็ดึงปลั๊กออกโอเค พอเราดึงปลั๊กออกเสร็จแล้ว เราก็ถึงได้มาจ่ายไฟเข้าฮาร์ดดิสก์ที่ผมบอกว่าไม่ให้จ่ายไฟเข้าฮาร์ดดิสก์เลย เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดมันเปิดไม่ติดแล้วก็เราต้องดึงออกมาแล้วต้องมา service ต้องมากดแรมขยับแรมอะไรเงี้ยมันจะทำให้โปรแกรมหรือ Windows หรือข้อมูลในนั้นมันถูกเสียหายได้ เพราะว่าจังหวะเราปิดเราเปิด ใส่นะครับ นี่ดูดีๆนะครับ มันจะเป็นล็อกเกี่ยวนี่นะ ขอเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเข้าไปก่อนนะครับ ด้านนี้นะครับ ครับ พอเข้าแล้วก็ตบมันเข้าไปเลยนะครับแค่นั้นเอง แล้วก็ปิดฝากรอบ เหมือนเดิมครับ ตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ ถ้าเรายังไม่ปิดฝาใช่ไหมมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตัวหนึ่งเนี่ย มันจะฟ้อง alert cover คือเรายังปิดฝาไม่สนิท มันคือเซ็นเซอร์ตัวนี้แหละ เราต้องปิดฝาก่อน มันจะถึงไม่ติด เอฟ หนึ่ง จริงๆแล้วเราปิด เอฟ หนึ่ง ได้ ปิดไม่ให้ไม่ให้ฟ้องอ่ะ ฝาปิดไม่สนิทหรือ หรือไม่แน่นอะไรอย่างเงี้ย Acer เขาจะฟ้องเลย ให้ติด เอฟ หนึ่ง เขาจะฟ้องว่า alert cover แล้วคุณก็ต้อง เอ่อ จัดการเรื่องฝาปิดใหม่ หรือเข้าไปปิดใน BIOS ก็ได้ เรียบร้อยครับ ใส่น็อตกลับคืนนะครับ สามจุด โอเคครับ ไม่ยากครับ ไม่ยากครับ